เดี๋ยวผมเปิด Excel ก่อน Excel ที่ผมทำ Relic ใหม่เอาไว้แล้วหนึ่งนะฮะ อุ้ยกดผิดไปกดโดน PowerPay ไว้พอดีเลย เพชรไม่พอทำไง เติม PowerPay แหละคุณ พอดีว่ากดผิดนะฮะ เพชรไม่พอก็เติม PowerPay เลย ใครยังไม่ได้ใช้ไอคูณสองก่อนรีก็รีบไปเติมนะ ยังมีเวลายังเติมทันแหละ แต่ถ้าใครเติมไปแล้วก็เดี๋ยวรอรีคูณสองแล้วก็เติมก็ได้นะฮะ โอ้ยกดผิดจริงๆ เดี๋ยวไปเปิด โอ้ยไปโดน ophtus อีกแล้ว ขายแว่นก่อนนะฮะ ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าลดการแสบตาแสบเกลือได้กับแว่น ophtus นะฮะ ตายจริง โอ้ยตาลาย หยิบแว่น ophtus มาใส่ก่อน อ่ะมา Relic ใหม่สองเซตโลกเก้าทำอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือเซต Izumo ทำให้โจมตีของคนใส่เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเข้าการต่อสู้หากเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสายเดียวกันกับผู้สวมใส่อย่างน้อยหนึ่งคนอยู่ในทีมนะฮะ เช่นถ้าคนใส่เป็นทำลายล้างก็ต้องมีตัวทำลายล้างอีกตัวหนึ่งในทีมนะครับ ถ้าทำเงื่อนไขได้อัตราคีของคนใส่จะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความสามารถจัดว่าโหดนะ เพราะว่า เอ ที เค สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราคี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวอัตราคีนี้ถือว่าได้เยอะมาก เยอะที่สุดแล้วแหละในบรรดาประดับทั้งหมด แล้วก็ทั้ง เอ ที เค กับอัตราคีมันเป็นค่าพลังที่เพิ่ม damage ของตัวละครได้ทั้งหมด มันไม่ได้ไปโฟกัสว่าต้องตีธรรมดาอย่างเดียว ต้องเป็น skill หรือต้องไม้ตายอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นกับพวกตัวละครสายคีทั้งหลายไม่นับพวก damage DoT นะ ตัวละครสายคีทั้งหลายเนี่ย ถ้าทำเงื่อนไขอันนี้ได้ มันจะเป็น Relic ที่ค่อนข้างจะโหดมากๆ แล้วก็ตัวของ Sigonia ก็จะให้อัตราคีคนใส่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อคนใส่กำจัดศัตรู อ๋อไม่สิ เมื่อศัตรูเป้าหมายถูกกำจัดนะฮะ อันนี้เหมือนว่าเพื่อนร่วมทีมก็ฆ่าได้ ไม่จำเป็นต้องให้คนใส่เป็นคนฆ่า ขอแค่ศัตรูตายนะครับ เมื่อศัตรูเป้าหมายถูกกำจัด damage คีของคนใส่จะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้สูงสุด สิบ ชั้นก็คือ สี่สิบ damage คี สี่ อัตราคี สี่สิบ damage คีโหดไหมโคตรโหด แต่ว่าคุณต้องฆ่าศัตรู สิบ ตัว แปลว่าเซตนี้นะฮะ มันเป็นเซตที่ออกแบบมาเพื่อใช้ใน Pure Fiction เป็นหลัก ถ้าใน เอ็ม โอ ซี เราจะเจอมอนผมตีว่าราวๆ สี่ถึงหก ตัว นี่คือตีคร่าวๆ บางทีอาจจะน้อยกว่านั้นอีกนะครับ แล้วถ้าบอสมันเรียกลูกน้องอ่ะ มันก็อาจจะเพิ่มมากกว่านั้นได้ ไอเดียก็คือว่า Relic อันนี้ ถ้ามันต้องใช้เวลานานกว่าจะเก็บ buff ได้อะ คือก่อนที่ buff มันจะได้เต็มอ่ะ มันจะไม่โหด มันจะโหดเมื่อ buff เต็ม ใน เอ็ม โอ ซี มอนมันถึก กว่าเราจะเก็บ buff ได้ มันก็ใช้เวลาแถมเก็บได้ไม่เต็มอีก เพราะฉะนั้นเซตนี้โดยไอเดียแล้วไม่เหมาะกับ เอ็ม โอ ซี แต่ถ้าใน Pure Fiction จะเถื่อนมากๆ ซึ่งที่ผมลองไปคำนวณมานะครับ ตัวเทพใน Pure Fiction อย่างเช่นของตัวนี้ก็คือเฮอร์ต้ากับฮิเมโกะ เฮอร์ต้าใช้แรงเป็นอันดับหนึ่งก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รองลงมาจะเป็นเซต Izumo ก็คือเซตใหม่อีกเซต ซึ่งเดี๋ยวคุยทีหลังนะ แล้วก็ไอเนิร์ดจะเป็นอันดับสาม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนี้หลักๆที่เราใช้ก็จะเป็นไอเนิร์ดแต่ Sigonia แรงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลย ถามว่าจำเป็นต้องฟาร์มไหมเออถ้าคุณผ่านได้อยู่แล้วนะใน Pure Fiction อ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องฟาร์ม แต่ว่าเผื่อว่าคุณไปฟาร์มอีกเซตหนึ่งแล้วคุณได้เซตนี้มาเนี่ย คุณก็เอามาให้พวกตัวที่เราใช้ลง Pure Fiction ใช้ได้ เพราะมันแรงมาก ฮิเมโกะก็แรงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ Izumo เป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอเนิร์ดเป็น เก้าสิบห้า ก็แรงกว่าไอเนิร์ด ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ที่ผมลองคำนวณของจิงหยวน ก็แรงกว่าไอเนิร์ดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆแล้วมันก็ตัวอื่นใช้ได้นะ พวกตัวแบบอาร์เจนตี้หรืออย่างเซเล่ผมคิดว่าก็น่าจะได้ ตัวปัญญาตัวอะไรก็ตามที่เราเน้นลง Pure Fiction นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ damage ติดคีได้ คือเซตนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง นะฮะ แต่ย้ำอีกทีหนึ่งมันไม่ได้เหมาะกับ เอ็ม โอ ซี นะครับ แล้วของ Izumo ล่ะ Izumo ก็ที่ให้โจมตีเนาะ แล้วก็ให้อัตราคี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสายเดียวกันในทีมอย่างน้อยหนึ่งคน ใครใช้ดีบ้าง แน่นอนว่าไอเคลอนใช้ดี แรงสุดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นไอเนิร์ด ไอเนิร์ดเบากว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไอเคลอนเนี่ยยังไงซะเวลาเราจัดทีมต้องมีตัวลบล้างอย่างน้อยหนึ่งตัวในทีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของเซตนี้มันเป็นอะไรที่ easy กับไอเคลอนมากๆ แล้วก็แรงสุด แต่ว่าไอเนิร์ดก็ไม่ได้ว่าเบากว่าเยอะนะ ตัวผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะไปรีบฟาร์มเซตนี้เลย เนื่องจากว่าผมมีไอเนิร์ดที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว นะครับ ใครมีไอเนิร์ดดีอยู่แล้วก็ใช้ไปก่อนได้ แล้วก็ตัวของเวลที่ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลถ้าคุณอยากจะเล่นเป็น hyper carry นะ เราสามารถเอาพวกตัวพวกเปล่ามาใส่ในทีมเพื่อลดป้องกันได้ เขาก็ทำเงื่อนไขได้ไม่ยาก แล้วมันก็จะแรงกว่าเซต space ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแรงสุดในปัจจุบันนี้เช่นกัน แล้วตัวอื่นล่ะที่พอจะใช้ได้ ที่ผมนึกออกทีมที่เล่นเป็นสอง damage สายเดียวกัน แล้วที่มันค่อนข้างจะ meta ทีมหนึ่งเลยก็คือทีมเลโชกับโทปาสนะครับ ถ้าเป็นเลโชใช้แรงสุดเช่นกัน damage เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงกว่าไอเนิร์ดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แรงกว่ากามอสถ้าคุณทำ speed เลโชถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแรงสุด ของโทปาสก็แรงสุดเหมือนกัน แต่มันแรงกว่าไอเนิร์ดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นของโทปาสอาจจะไม่ซีเรียสนะฮะ ผมขอย้ำอีกทีนึงว่ามันต้องเป็นทีมที่มีสายเดียวกัน สอง ตัวนะฮะ คือแบบล่าสังหารก็ต้องล่าสังหาร สอง ตัวนะครับ ถ้าคุณเล่นเป็นเลโชตัวเดียวไม่มีโทปาสในทีมเนี่ย ใช้เป็นไอเนิร์ดคือดีกว่า มันมีข้อจำกัดนะ อย่าลืม Izumo มันมีข้อจำกัด แล้วก็จิ้งหลิวบวกเบสก็เป็นคู่ทีม สอง damage ที่ดีเหมือนกัน ซึ่งเซต Izumo จะเบากว่าอารีนา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของเบส Izumo ก็จะเบากว่าอารีนา สองเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้แรงที่สุด แต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ไม่ได้แย่ ไอเดียก็คือถ้าใครไม่ได้ฟาร์มอารีนาเอาไว้ คุณก็อาจจะเอาเซตนี้มาให้ สอง ตัวนี้ใช้ได้ เพราะมันเบากว่านิดเดียวนะฮะ เลขมันแทบจะเท่ากันเลย เป็นทางเลือกที่ไม่ได้แย่เลย แล้วก็เฮอร์ต้ากับฮิเมโกะเผื่อว่าคุณเอาไปใช้ใน Pure Fiction นะครับ มันก็จะเป็นอันดับสอง เป็นรองแค่เซต Sigonia ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าเซตนั้นมันออกแบบมาเพื่อ Pure Fiction จริงๆ มันก็จะเบากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเฮอร์ต้า แล้วก็เบากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับฮิเมโกะ แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะฮะ เผื่อคุณได้ Izumo ที่ออฟมันสวยกว่ามากๆ คุณก็ใช้ Izumo ไปได้ เวลาที่เล่นเป็น เป็นปัญญา สอง ตัวอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สองจุดหนึ่ง Relic นะฮะ โดยภาพรวมแล้วเป็น dungeon ที่ความคุ้มในการฟาร์ม ผมให้ระดับกลางๆละกัน ถ้าคุณจะไปฟาร์มให้กับตัวที่ใช้ Izumo ดีที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็ ก็สามารถไปฟาร์มได้ โดยเฉพาะแบบคนที่จะ main อาเครอนก็สามารถไปฟาร์มได้ ส่วน Sigonia นี้ผมมองว่ามันเป็นของแถม เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราก็สามารถเคลียร์ Pure Fiction โดยใช้เซตเก่าๆได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว การจะไปฟาร์มเซตนี้เพื่อ Pure Fiction โดยเฉพาะผมมองว่า อืม ผมมองว่ามันไม่ได้คุ้มขนาดนั้น ถ้าถามผมนะ เราฟาร์มเซตที่มันใช้ได้ทั้ง เอ็ม โอ ซี แล้วก็ Pure Fiction ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะฟาร์มก็คือฟาร์มเอา Izumo แล้วก็ Sigonia เป็นของแถมไป ซึ่งตัวที่ใช้ Izumo ได้ในตอนนี้มันก็ยังมีไม่เยอะ มันก็มีอาเครอนกับเวลแหละ ที่สองตัวนี้จะจัดทีมได้ง่าย ในขณะที่คู่โทปาสกับเลโชมันก็คือ fix เลยว่าต้องคู่นี้นะ เออ ถ้าไม่มีตัวใดตัวหนึ่งก็คือไม่ work คู่เบสกับจิงหลิวมันก็ fix เหมือนกัน คนใช้ได้ในตอนนี้มันยังไม่เยอะนะครับ ความสามารถมันดีแต่คนใช้ได้ยังไม่เยอะ ผมก็เลยมองว่าความคุ้มอยู่ในระดับกลางๆนะฮะ